นะครับ
อะฮะ
อ่าอาจารย์อารักษ์เชิญนะอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์ใน ในมิติเรื่องเออ
อันนี้สิ่งที่ต้องทำก็ต้องเขาเรียกว่ารัฐบาลก็ต้องทำหน้าที่สร้างบรรยากาศนะครับนะครับ
ใช่ใช่
อ่าอันนี้ก็ต้องสร้างบรรยากาศนะครับแน่นอนมันอึมครึมมันมีอะไรไม่ชัดเจนอะไรตั้งเยอะแยะนะครับแต่ก็ควรจะต้องสร้างบรรยากาศสร้างบรรยากาศในที่นี้ก็คือทำให้คนรู้สึกสบายใจมั่นใจในอนาคตนะครับนะครับมั่นใจในอนาคตวันนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกว่า
อืม อืม ครับ อืม อืม
ความเชื่อมั่นนะครับของผู้บริโภคของผู้ผลิตนั่นเองครับ
ครับ อืม
ถ้าไปจับตรงนี้ให้ถูกนะครับรู้ว่ามันมีอะไรปัจจัยอะไรอยู่เนี่ยแล้วก็ดำเนินการอะไรไปปรับนโยบายให้สอดคล้องตรงนี้มันก็ชัดเจนเพราะว่าถ้าดูตาม
อืม
ที่มีตัวเลขกันออกมาเนี่ยนะครับ กลุ่มของผู้บริโภคก่อนนะอย่างอย่างพวกเราเนี่ยนะครับมันก็กลัวอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นเองนะฮะก็กลัวในอนาคตจะไม่มีตังค์
ครับ ครับ
ครับ
เออ
กับกับกลัวเศรษฐกิจมันเลวร้ายลงในอนาคตครับแค่นี้ครับนะกลัวกลัวว่ามัน
อืม
downtrend นะครับอีกอันนึงกลัวไม่มีตังค์ในอนาคตนะ
อืม ครับใช่
เขาเรียก security ความปลอดภัยส่วนบุคคลนะครับเนี่ยนะคนก็จะ
ครับ
concern แบบนั้นในขณะที่ถ้าไปถามผู้ผลิตความเชื่อมั่นเขาก็อยู่ตรงที่ว่าเรื่องของต้นทุนนะครับเรื่องของออเดอร์ในอนาคต
เออ อืม อืม
นะครับเรื่องของ นโยบายที่จะมาสนับสนุนนะครับให้การผลิตเนี่ยมันมันทำได้อย่างมีประสิทธิภาพอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
อืม
เรื่องการเงินนะที่จะมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับเขาเนี่ยมันก็ สามสี่ เรื่องที่ที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะจะจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นรัฐก็ทำหน้าที่เติมน้ำมันให้กับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะผู้บริโภคถ้าเป็นผู้บริโภคก็เติมสองจุดให้เขามั่นใจในอนาคตว่าจะยังไงนะครับ
อืม ใช่ อืม อืม
ทำทางตรงก็อย่างที่รัฐบาลทำซึ่งเราบอกอยู่แล้วว่าสิ่งที่รัฐบาลทำมันคือ demand side มันจ่ายแล้วมันหมดไปนะมันไปกระตุ้น demand มันไม่ใช่นะครับมันต้อง
ใช่ใช่
supply side เพราะว่า supply side ถ้าคุณไปโปรโมทให้มันมีการเขาเรียกว่าสร้างบรรยากาศให้เกิดการซื้อขายมากขึ้นแล้วคุณเอาเงินไป
อืม อืม
support ในเรื่องของ supply side ก็แปลว่า support ในโรงงานต่างๆบริษัทต่างๆให้สามารถมีเงินหมุนเวียนมาจ้างคนมาซื้อวัตถุดิบมาหมุนเวียนการผลิตพอเขาผลิตได้เขา
อืม
keep การจ้างงานไว้ได้ขายของไปเอาเงินสดต้นทุนกลับมาโดยที่ไม่มีตัวไปเขาเรียกว่าไปเจาะรูให้รั่วนะครับ
อืม ครับ
ไม่มีตัวแฮกเงินไปอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะกลับมาหมุนแล้วมันก็หมุนต่อไปได้มันค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับรูปแบบมันก็จะเป็นแบบนี้และหลายประเทศที่เขาทำกันเขาก็เอาเงินไป
อา อืม อืม
support กับบริษัทมากกว่าเอาเงินไปแจกส่วนบุคคล
ใช่ ใช่
หรือถ้าเอาเอาเอาเงินไปแจกส่วนบุคคลเขาก็จะรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ย contribute ให้กับรัฐเท่าไหร่ก็แปลว่าจ่ายภาษีเท่าไหร่ก็จะได้คืน
อืม ครับ
อ่าอ่าจ่ายมากคืนมากจ่ายน้อยคืนน้อยอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งมันก็ชัดเจนถ้าคุณไปคืนภาษีหรือคืนเงินให้กับคนที่จ่ายภาษีเยอะๆก็แน่นอนเงินที่
อืม ครับ อืม
เขาเอาไปเขาก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณเอาเงินไปให้กับคนที่
อา อะฮะ
อาจจะไม่ค่อยจ่ายภาษีเลยอาจจะไม่ได้จ่ายไม่เคยจ่ายภาษีเลยอะไรเลยเอาไปแล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์ทางตรงแต่แต่ก็ได้ประโยชน์ทางอ้อมก็คือว่าเมื่อเขาเอาไปจับจ่ายใช้สอยรัฐบาลก็ได้แวตอยู่ดีที่พี่สุรชัยบอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ
อืมอืม ครับ อืม ใช่
มุมมองของภาครัฐเนี่ยซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องลดภาษีทีไรเนี่ยฝั่งภาครัฐเนี่ยจะออกมาบอกทุกทีเป็นตัวเลขว่าเสียรายได้เท่าไหร่
อืม อืม
รัฐเสียเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เคยบอกเลยว่าแล้วประเทศจะได้อะไรเท่าไหร่นะตรงกันข้ามสมมุติว่าตัวสรรพากรบอกว่าอ่าเนี่ยพอนั่นไปแล้วเนี่ยนะฮะเอาอย่างช็อปดีมีคืนสมมติเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ อา อืม อืม
จ่ายไป สามหมื่น บาทนะครับ
ครับ
แล้วไอ้นี่เขาก็เอาเลย สามหมื่น บาทเดิมฉันได้ภาษีเท่านี้สามหมื่นบาท
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่านี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ได้เท่านี้โอ้วันนี้สูญเสียเท่านี้แต่ไม่ได้มองว่า
ครับ
สามหมื่น บาทที่คนจับจ่ายใช้สอยนั่นมันคือแวต
อาผลประโยชน์ตอบแทนต่อ นะฮะ
ใช่
และผลตอบแทนที่เศรษฐกิจของประเทศได้
ครับ
มันมากกว่าตรงนั้นเยอะ
ใช่
อือฮึ
ใช่ครับไหนจะจ้างงานรักษาการจ้างงานได้
อืม
ไหนจะได้แวตนะครับไหนจะได้รายได้เข้าไปหมุนเวียนในชุมชนก็ดีในอะไรก็ดีแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าการบ้านมันดูเหมือนง่ายก็ง่ายนะครับแต่ทำไม
ครับ อือฮึ
ขี้เกียจนะครับทำก็ไม่ทำอะไรกันผมไม่เข้าใจพี่ครับ
คือ ไม่ ผม ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้
ครับ
อย่างที่คุยโจ๊กๆ
ครับ
ตอนต้นรายการเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ในฐานะผู้นำประเทศก็ดี ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก็ดี
ครับ อืม
ไม่รู้ว่าจะกำหนดโจทย์ให้กับลูกทีมเนี่ยยังไง
อืมอืม
เพราะตัวเองไม่ค่อยประสีประสาไง เออ ก็ไม่รู้ว่า
อืม
จะ จะตั้งโจทย์ยังไง ให้ ให้กระทรวงการคลังไป ไปทำ จะตั้งโจทย์ยังไง
ครับ
ให้กระทรวงพาณิชย์ไปทำ เออ มันก็เลยไม่ ไม่ ไม่มีการแก้โจทย์เนี่ย เพราะว่าหัวหน้าทีมไม่ได้
อืม
ไม่ได้ให้โจทย์มา ก็ไม่รู้จะตอบโจทย์ยังไง เออ แล้ว
อืม
ทีนี้ประเด็นเรื่องของ เอ่อ ความเครียดจากรัสเซียยูเครนเนี่ย มันยังมีประเด็นเรื่องของพลังงาน ไม่ ไม่เพียงแต่น้ำมันใช่ไหมอาจารย์ ก็คือว่า
ครับ
แก๊ส รัสเซียเป็นแหล่งผลิตแก๊สรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ใช่
แนวโน้มราคาแก๊สก็จะแพงแน่ๆ แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทย เพราะว่า
ครับ
ในเมืองไทยเนี่ยเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแก๊สธรรมชาตินะฮะ แล้วก็รัฐบาลก็กำลังจะเลิกอุ้มราคาแก๊สแล้วในอนาคตอันใกล้นี้
ใช่ใช่
เพราะว่าประกาศไปแล้วนะครับ ว่าจะค่อยๆปล่อยให้ปล่อยให้ลอยตัวลอยตัวแล้วยังไงล่ะครับ
มีข้อเสนอมาแล้วด้วยครับอืม อืมอืม
ทีนี้เมื่อสถานการณ์สงครามมันเครียดมาแบบนี้ แล้วรัฐบาลจะ
ครับ
จะไม่อุ้มราคาเหรอ จะไม่ดูแลประชาชนเหรอ เออ
อืมอืม
ตรงนี้ผมว่ามันก็เป็นโจทย์นะเนี่ย ความจริงตรงเนี้ยนายกก็ต้องสั่งให้รัฐมนตรีพลังงาน เฮ้ย พวกคุณต้องไป ไปแก้โจทย์ดูซิว่า อ้าว มันเกิดปัจจัยแทรกซ้อนอันเนื่องมาจากสถานการณ์ เอ่อ ความตึงเครียดรัสเซียยูเครนเนี่ย แล้วเรื่องแก๊สเอาไง ก็ต้องให้พวกนี้ตอบโจทย์มาว่า หนึ่ง สองสามสี่
ครับ
แล้วนายกมีหน้าที่เคาะไง
อืม
แต่ตอนนี้มันไม่มีเลยไง ไม่มีใครเคาะ
ครับ
ไม่มีใครตั้งโจทย์ ไม่มีใครตอบโจทย์
อืม
ก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรไปเคาะ เอาหน้ามันน่า
ครับ
น่าเศร้ามากนะฮะ
และจริงๆการประชุมกกรก็มีสม่ำเสมอนะครับจริงๆเนี่ยกกรเนี่ยคือเป็นอะไรที่สามารถจะ
ครับ
ชี้แนะหรือว่า ชูนโยบายหรือว่าโยนนโยบายเข้ามาแล้วมีการพิจารณาร่วมกันได้เลยนะครับเพราะว่าเขาอยู่กับเขาอยู่กับหน้างานนะเขาเขาเขาเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคเจออะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับก็ก็เลยแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรหรือนะครับทำไมกับแค่ประชุมหรือว่าแค่แค่
อืม อา อืม
brainstorm คือเอาแค่ว่า รัฐบาลนะครับแค่แค่โยนว่ามีการประชุมสัมมนาเพื่อ brainstorm กันเนี่ยนะครับคนก็มั่นใจขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะนะคืออย่างน้อยๆเอาไว้รัฐบาลยังมียังมีอะไรบ้างนะครับถึงแม้ว่าโอเคอ่ะอาจจะไม่มีอะไรออกมาคนนู้นพูดอย่างคนนี้พูดอย่างเสร็จแล้วก็ปิดประชุมกันไปอะไรไปแต่มันก็มีเราก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเออรัฐบาลยัง
ครับ อืม อืม อืม
alert นะครับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องยัง
อือฮึ
alert ที่มีการประชุมหารือมีเรียกประชุมเร่งด่วนผมเคยแซวทีหนึ่งในในใน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับบอกว่า
ครับ
นายกเรียกประชุมด่วนนะครับอ่ะอ่าอ่า
อืม
เรียกประชุมด่วนคือวันนี้อยู่อยู่อยู่วันวันศุกร์มั้งครับบอกนายกเรียกประชุมด่วนเออโทษวันพฤหัสนะนายกเรียกประชุมด่วนเช้าวันจันทร์อืม
อืม อืม <laughs> แล้ว แล้วศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ไปไหนล่ะ มันมีวันหยุดเหรอสถานการณ์
ใช่ใช่เนี่ยครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อะฮะ ครับ
เรียกประชุมด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็ผมก็ไปแซวบอกโอ้โหอันนี้เขาไม่เรียกด่วนหรอกเขาเรียกประชุมธรรมดานะครับถ้าด่วนจริงๆต้องเรียกประชุมเย็นนี้นะ
อือฮึ อืม อืม ครับ อะฮะ
โทษเขาประกาศมาประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ด
อืม
สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็บอกเนี่ยประชุมกว่าจะประชุมทีก็ปาไปนู่นผมบอกถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเรียกประชุม
ครับ อืม
สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆบ่ายสองช้าสุด
อืม
ไม่เกินบ่ายสองนี่ถึงเรียกประชุมด่วนนะครับแล้วการประชุมเนี่ยนะครับขอโทษนะเป็นการประชุมแบบซูมด้วยนะ
อา เออ
การประชุมแบบซูมนี่เขาเรียก anywhere anytime นะครับแต่นายกเปิดซูมขึ้นมาคนเดียวไอ้คนที่อยู่ตรงนั้นมันต้องเข้ามาให้ได้ภายในสิบนาทีเอาเอางั้นนะ
ครับ <chuckles>
นะครับ
ครับ
เอางั้นนะครับผมมีรู้จักกับผู้บริหาร
อืม
ที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขามีสาขาทั่วประเทศเยอะมากนะครับเขาบอกว่าเขาประชุมกับ
อืม อืม
ผู้จัดการทุกสัปดาห์เนี่ยนะครับมีคนเข้าระบบออนไลน์เขาเนี่ย
อือฮึ
เกือบเกือบ สามพัน คนครับ
โอ้โฮ
เกือบเกือบ
อา
สามพัน คนนะครับเกือบเกือบ
ครับ
สามพัน คนแต่แน่นอนในระบบก็จะมอนิเตอร์ว่าใครได้อะไรได้แล้วมาจากที่ไหนคือเขาพยายามให้เข้ามากที่สุดนะครับในสาขาหนึ่งก็อาจจะเข้ามากกว่าหนึ่งคนแต่เขาก็ต้องการนะครับและสิ่งหนึ่งที่เขาบริหารจัดการโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือถามความเห็นของ
อืม อืม ครับ อืม อืม
สามพัน คนที่เข้าประชุมครับ
ครับ เออ
คนที่อยู่หน้างานเลยครับเขาก็จะเห็นปัญหาอุปสรรคและเขาก็จะเสนอแนะแนวทางแก้ปัญหามาเขาใช้การประชุมเนี่ยตั้งแต่เขาบอกว่าประมาณสัก
ใช่ อืม
เจ็ดโมงเช้ามั้งครับเจ็ดโมงครึ่งเริ่มประชุมนะครับกว่าจะไปเสร็จก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายบ่ายสองอะไรเงี้ยครับกับหกชั่วโมงทุกสัปดาห์ก็นั่งอยู่ข้างหน้าเขาก็เป็น
อืม ครับ อืม
host เป็นเป็นเป็นคนกลางแล้วก็เป็นตัวเป็นเป็น host เลยเป็นเป็นคนนำประชุมเลยแต่เขาพูดน้อยที่สุด
อืม
เขาก็ให้คนที่อยู่
ครับ
หน้างานเนี่ยเป็นคนที่พูดเยอะที่สุดเพราะจริงๆคนพูดเยอะมันควรจะเป็นคนทำงานนะ
ร่วมประชุม อืม อะฮะ ใช่ใช่
ไอ้หัวโต๊ะนี่ต้องพูดน้อยนะฮะหัวโต๊ะนี่อย่าพูดพอหัวโต๊ะพูดและไอ้คนที่เป็นลูกน้องมันไม่กล้าออกความเห็นแล้วนะยิ่งโทษนะพี่โทษนะหัวหน้าสมมุติอะผมผมอะนำกับประชุมแล้วผมเสนออะไรโง่ๆไปอะพี่ครับ
อะฮะ อะฮะ อืม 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 ครับ
คนที่ก็เป็นลูกน้องที่ที่ดีๆของไทยเนี่ยนะครับของไทยนะเขาจะไม่กล้า
อืม ครับ อืม
ค้านหัวหน้าโง่ๆแบบผม
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเขากลัวเดี๋ยวผมจะไปเล่นงานในอนาคตอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นลูกน้องแบบแบบต่างชาติแบบอเมริกันสไตล์แบบอังกฤษเนี่ย
อืม อืม ครับ อือฮึ อืม
ลูกน้องแบบนั้นมันก็จะไม่สนนะครับถ้าเสนออะไรมามันก็
อืม
I disagree ฉันไม่เห็นด้วยเออทำไมนู่นนี่ไปอะไรไปแต่บ้านเรามันไม่มีวัฒนธรรมแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม เออ เออ อือฮึ
ที่ได้รับการบ่มเพาะมาเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าคุณเป็นผู้นำในการประชุมเมื่อไหร่กรุณาพูดน้อยๆแล้วก็ให้คนที่อยู่ในเวทีเนี่ยพูดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
อืม อะฮะ